ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ หลายๆคนช่วงนี้กำลังคิดจะเก็บเงินนะคะกำลังคิดจะเก็บเงิน หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือกำลังจะเดินทางสายบุญระวังอารมณ์นะคะคำพูดและการตัดสินใจในช่วงนี้ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียขับรถต้องระวังอย่าใจร้อนนะคะ ระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือบุตรบริวารนะคะ บุตรบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ ระวังมีปากมีเสียงกับคนใกล้ตัวนะคะ ขับรถต้องระวังนิดนึง ระวังอุบัติเหตุ เกี่ยวกับรถ ระวังขาเจ็บนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากเด็ก จะมีเด็กให้โชค เด็กจะเอาโชคเอาลาภมาให้นะคะ ในช่วงนี้ ใครคิดจะเก็บเงินเก็บได้ ใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจลงทุนได้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ สี่หนึ่งหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ